คำว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับ หลายๆคนก็บอกว่าเราอยากจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่หรือว่า great leaders แล้วก็อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วคนที่เขาจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง แน่นอนคำว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันบางอย่างนะครับ เช่นกรณีที่พวกเขานั้นสามารถที่จะปลุกขวัญและกำลังใจสร้างความกระตือรือร้นให้กับคนในทีมได้ บางก็บอกเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมทิศทางการทำงานของทีมได้ และสามารถบรรลุเป้าหมายได้เช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้คงจะหาสูตรสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ บางคนก็ย้อนกลับไปดูนะครับว่าผู้นำที่เรียกว่ายิ่งใหญ่หรือว่า great leaders นี้เนี่ยเขาผ่านชีวิตอะไรมาบ้าง เขาเรียนรู้อะไรมาบ้างจนกระทั่งท้ายที่สุดเขากลายมาเป็นคนที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญเองก็ดีนะครับ แล้วก็นักค้นคว้านักวิจัยหลายๆคนพยายามหาลักษณะร่วมครับว่า เอ๊ะแล้วคนที่เรียกกันว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่เขามีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง และพบนะครับว่าคำว่า great leaders คนที่จะเป็นได้จะต้องมีองค์ประกอบร่วมกัน สาม ประการหลักเหล่านี้ และสำคัญมากน่าสนใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คนที่เรียกว่าเป็น great leader คุณสมบัติ สาม สิ่งนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ แต่เป็นคุณสมบัติที่เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาได้ สามารถที่จะบ่มเพาะได้ด้วยตัวของเราเอง ไปดูกันนะว่า สาม ข้อดังกล่าวนั้นมีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยครับ ผู้นำนั้นจะต้องเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นขั้นสุดเลย หรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกแบบนี้ครับ they are extremely curious มีความอยากรู้อยากเห็นมากๆเลยคำว่าความอยากรู้อยากเห็นนี้นะครับเขาถือว่าเป็นคุณสมบัติพื้นฐานเลย ของคนที่อยากจะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ให้วิวัฒนาการไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าโลกนี้มีความอยากรู้อยากเห็น ก็จะนำไปสู่การสำรวจ การเรียนรู้ และต่อไปถึงเรื่องการสร้างนวัตกรรม ถ้าเกิดใช้ไปในทางที่ถูกที่ควร ความอยากรู้อยากเห็นพวกนี้ครับเปรียบเทียบได้นะครับกับความปรารถนาในการที่จะเข้าใจโลกรอบตัวของเรา และนั่นก็คือคนที่จะต้องเป็น leader ที่จะต้องรู้นะครับว่าโลกรอบตัวเราทำไมสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ทำไมสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น เวลาที่อยู่ในสถานที่ทำงานนะครับบุคคลเหล่านี้จะมีนิสัยอยากรู้อยากเห็น และจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญ ในการที่จะจุดประกายหาความรู้ความคิดใหม่ๆ โดยการตั้งคำถาม โดยการค้นหาคำตอบนะครับและก็จะกระตุ้นครับไปสู่ความท้าทายใหม่ๆ มองหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าเสมอ สิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การหาข้อมูลในเชิงลึก การได้เห็นมุมมองและโอกาสใหม่ๆ ระหว่างทางไปด้วย อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ครับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังนะครับก็เป็นเจ้าของรางวัลนะครับโนเบลทางด้านของฟิสิกส์อธิบายความเป็นอัจฉริยะของตัวเขาเองนะครับที่ทั่วโลกยกย่องเขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่มีความสามารถพิเศษอะไร เพียงแต่เป็นคนที่มีความกระหาย อยากรู้อยากเห็น และมีความกระตือรือร้นในการที่จะหาคำตอบสิ่งที่ตัวเองอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นคำพูดแบบนี้ก็เป็นข่าวดีสิครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลยอาจจะขาด ไอ คิว ที่สูงขนาดอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แต่ว่าพวกเราสามารถที่จะพัฒนาทักษะของความอยากรู้อยากเห็น กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพวกเรานั้นให้พัฒนาขึ้นไปได้ เรียกได้ว่าความอยากรู้อยากเห็นนี่เอง curiosity ถือได้ว่าเป็นสูตรลับของการเรียนรู้ และการเติบโตตลอดชีวิตของมนุษย์ครับ ขณะเดียวกันครับผลการศึกษาวิจัยหลายฉบับรวมถึงผลงานที่ตีพิมพ์นะครับใน Greater Good Science Center เปิดเผยบอกว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้คือ curious อยากรู้อยากเห็นก็มักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและสามารถที่จะเชื่อมโยงตนเองกับคนอื่นได้ดีโดยทั่วไปก็จะสามารถที่จะดึงดูดคนรอบข้างได้ดีกว่าและมีความใกล้ชิดกับสังคมด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะพวกเขานั้นอยากที่จะพูดอยากที่จะคุยเพื่อตั้งคำถามและเพื่อที่จะหาคำตอบนั่นเองครับ ไปดูลักษณะข้อที่สองกันบ้างครับก็คือการให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะ They focus on the present หลายๆคนเลยนะครับคนที่เป็นผู้นำเองอาจจะจมอยู่กับการคิดถึงงานที่พวกเขาต้องการที่จะทำแทนที่จะโฟกัสไปงานที่พวกเขากำลังทำอยู่ในปัจจุบันขณะ สำหรับคนที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับกุญแจดอกสำคัญคือการอยู่กับปัจจุบันและการโฟกัสกับความสำเร็จในทุกๆขั้นตอนครับผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ครับผู้คนจะไว้วางใจและยินดีครับที่จะลงทุนในตัวคุณขณะเดียวกันผู้นำที่ดีจะไม่เสียเวลาในการกังวลว่าพวกเขานั้นอยู่บนเส้นทางอาชีพที่ถูกต้องหรือเปล่าเคยไหมครับเราทำอะไรบางอย่างแทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เราทำเรานั่งคิดนั่งจินตนาการสิ่งนี้ออกมาจะสำเร็จหรือเปล่าเราจะทำได้หรือเปล่าพวกเขาจะทำให้เส้นทางของพวกเขาแต่ละขณะแต่ละขณะนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะเรียนรู้จากบทเรียนที่มีคุณค่าจากประสบการณ์ที่ตัวเขานั้นเจอโดยที่จะโฟกัสครับกับสิ่งที่ตรงหน้ามุ่งเน้นกับปัจจุบันขณะแทนที่จะไปคิดสเปะสปะจิตใจหมุนเวียนแล้วก็ ฟุ้งซ่านไปแต่ละขณะ นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญของคนที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับก็คือไม่ได้มัวแต่ตั้งเป้าในการสร้างความสำเร็จแค่อย่างเดียวครับพวกเขาจะเปิดรับกับโอกาสที่จะทำให้เติบโตและก้าวหน้าด้วยพูดง่าย Don't just aim to climb up the ladder be open to opportunities that help you grow and advance มาประการที่สามกันบ้างครับพวกเขาจะปรากฏตัวในทุกที่ They just show up ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าผู้นำที่ดีครับจะผลักดันตัวเองให้ปรากฏตัวในทุกที่เลยเพราะว่าเขาต้องการที่มี dialogue ครับพูดคุยกับคนมากมายลงมือทำสิ่งต่างๆและก็จะมีส่วนร่วมในแทบแทบจะทุกๆอย่างเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งใดก็ตามครับที่เขาปรากฏตัวบางอย่างจะปรากฏขึ้นเสมอๆเลยมาร์เซล ชวานเทสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเขาเองครับในขณะที่เริ่มต้นทำหน้าที่การงานใหม่ๆในฐานะที่เป็นนักพูดมืออาชีพโดยเจ้าตัวบอกว่าตัวเองครับได้รับการเชิญให้เข้าไปร่วมการประชุมกลุ่มเล็กๆของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในคริสตจักรซึ่งตัวเขาเองนะครับตอบรับคำเชิญด้วยเป้าหมายที่จะขยายเครือข่าย connection ของตัวเขา แน่นอนนะครับว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมากมายจากการประชุมเล็กๆแบบนั้นมีคนร่วมแค่สี่สิบกว่าคน อย่างไรก็ตามนะครับอีกหกเดือนต่อมาตัวเขาเองครับคือชวานเทส ได้รับงานแสดงปาฐกถาที่สำคัญที่นิวยอร์กซิตี้ซึ่งส่งผลกระทบครับต่ออาชีพการงานที่เหลือในภายหลัง โดยโอกาสนี้ได้รับมอบนะครับจากหนึ่งใน สี่สิบ คนที่ได้มีการประชุมกันกับเขา จากการประชุมคริสตจักรวงเล็กๆแค่นั้นเอง ซึ่งคนคนนั้นเองครับปรากฏว่าเขาเป็นผู้บริหารของบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ โดยสิ่งที่ชวานเทสได้ทำในตอนนั้น คือการเข้าไปแสดงตัวในงานนั้นแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นครับไม่ว่าระดับประสบการณ์ของเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม จงมีความหวังและเข้าร่วมอยู่เสมอๆในกิจกรรมที่แตกต่างและหลากหลาย และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เพียงแค่คุณต้องแสดงตัวออกมาครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ